ครั้งนะครับเราเป็นเหมือนอิมพาลากับไก่ต๊อกเราเลือกจะดราม่าตลอดเวลาพี่น้องรู้ไหมว่าการถอนต้นไม้ต้นหนึ่งออกจากพื้นได้มันต้องใช้ลม พายุ น้ำป่าที่รุนแรงพัดพาถอนรากถอนโคนใครสักคนได้แน่นอนเหตุการณ์บางอย่างที่รุนแรงก็อาจจะถอนคนบางคนที่ดูเหมือนมั่นคงได้ถั่วงอกไม่มีความจำเป็นต้องใช้ลมพายุ คริสเตียนถั่วงอกใช้แค่ลมปากเป่าเฉยๆมันก็ล้มแล้วแค่เป่าเฉยๆมันก็ลงไปในชามก๋วยเตี๋ยวได้แล้วอย่าเป็นคริสเตียนถั่วงอก พระคัมภีร์ในสดุดีบทที่1ข้อที่4บอกว่าคนอธรรมไม่เป็นเช่นนั้นเป็นเหมือนแกลบซึ่งลมพัดกระจายไป เอเฟซัส 4:14 เพื่อเราจะไม่เป็นเด็กอีกต่อไป ถูกซัดไปซัดมาหันไปเหมาด้วยลมปากและคำสั่งสอนทุกอย่างคิดเหรอว่าทุกคนจะตรงไปตรงมามันมีเล่ห์กลของอุบายมนุษย์ตามอุบายอันฉลาดแต่เป็นการล่อลวง มันจะมีคนมาล่อลวงให้ตามเขาไปไม่ว่าทางใดทางหนึ่งพระคัมภีร์บอกว่ามันล่อลวงได้เฉพาะเด็ก